สวัสดีครับ ผมนายตุลธร ช่วงโชติ รหัส 5702011551 ครับวิดีโอนี้จะเป็นการนำเสนอการบันทึกบัญชีรายการขายสินค้า โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ หรือเรียกอย่างคือการขายเชื่อนั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาดูรายการค้าที่จะใช้ในการบันทึกบัญชีกันนะครับ คือรายการวันที่ 2 มกราคมนะครับ 2559 รายการมีอยู่ว่า ขายเชื่อหนังสือระบบบัญชีเล่มละ 160 บาท จำนวน 20 เล่ม ให้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 นะครับ รายการนี้จะเป็นการบันทึกบัญชีสินค้าแบบขายเชื่อนะครับ โอเค เราจะมาบันทึกบัญชีกันเลยครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะครับ ทางด้านซ้ายมือ ไปที่ Workflow นะครับ เพื่อจะได้หาง่ายขึ้น จะได้หน้านี้นะครับ เป็น Sale Order System การบันทึกบัญชีก็คือ Entry Transaction นะครับ รายการนี้เป็นการบันทึกสินค้าที่ขายนะครับ เราจะไปที่ Invoice สินค้า ก็จะขึ้นอันนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็น 1.1 ขายสดและ 1.2 ขายเชื่อ รายการวันที่ 2 มกราคม คือรายการที่ขายเชื่อนะครับ เราจะไปที่ 1.2 กัน ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ สาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร 0001 ขายเชื่อสินค้านะครับ กดโอเคได้เลย ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเพื่อเราจะได้เข้าไปบันทึกรายการวันที่ 2 กันนะครับ กด F3 เพิ่มได้เลยครับ ก็จะได้หน้านี้จะเป็นเราจะเริ่มบันทึกรายการค้าวันที่ 2 กันนะครับ ตรงเลขที่และเลขที่อ้างอิงนี้เราจะเว้นว่างไว้เพื่อให้โปรแกรมเป็นตัวรันเลขที่ขึ้นมาเองนะครับ ไปวันที่เอกสารได้เลยครับรายการค้าวันนี้คือวันที่ 2 มกราคมนะครับ 59 ลูกค้าโอเค เดือนและปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็นตามนี้ได้เลยครับ กดโอเค รหัสลูกค้ารหัสนะครับ เราจะกดจุดและ enter นะครับรายการค้านี้เราขายสินค้าดังกล่าวให้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหงใช่ไหมครับ ก็จะเลือกที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง enter ได้เลยครับ ยอดหนี้ขณะนี้คือยอดหนี้ที่เรามีหนี้ซึ่งกันและกันนะครับ แต่เรายังไม่ได้เป็นหนี้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหงเลย ก็จะขึ้นเป็น0 บาทให้เห็นนะครับ กดโอเคครับ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี กด yes ได้เลยครับ โอเค ค้นเอกสาร SO นะครับ เนื่องจากว่ารายการนี้เป็นรายการขายเชื่อ และเป็นรายการแรกของบริษัท เราจะไม่ค้นเอกสาร เราจะไม่มีเอกสารให้ค้นอะไร เราก็จะใส่ N เป็นการปล่อยว่างไว้ได้เลยครับ ชนิด VAT เราจะกดเลข 1 เพื่อให้เป็น 7% ตามที่เราระบุไว้ให้กับบริษัทนะครับ VAT แยกนอกเป็น Y ถูกต้องนะครับ โอเค เราจะมาบันทึกรายการค้าทางด้านนี้ได้เลยครับ ตรง T ตัวนี้นะครับ เราจะใส่ ขึ้นหน้านี้ขึ้นมา เราจะเลือกเป็นรหัสชนิดสินค้าคือ 1 สินค้าสำเร็จรูปนะครับ กดเลือกได้เลย ไปที่รหัสนะครับ กดจุดและใส่ enter กด enter ครับ รายการค้านี้คือการขายหนังสือระบบบัญชีจำนวน 20 เล่มนะครับ เราก็จะเลือกที่หนังสือระบบบัญชีจำนวน 20 เล่มนะครับ ใส่ 20 เข้าไป อันนี้จะขึ้นมาเป็นกรณีที่ว่าหากเรามีหน่วยนับที่เรามีหน่วยนับอื่นๆ เราก็สามารถมาเพิ่มเติมได้ที่หน้านี้ได้เลย แต่เนื่องจากว่าเราได้ทำไว้ เราได้ตั้งหน่วยนับให้ไว้ในโปรแกรมไว้แค่เล่มคืออย่างเดียว เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ กดโอเค โปรแกรมก็จะคำนวณมูลค่าสุทธิของหนังสือระบบบัญชี 20 เล่มนะครับ เป็นมูลค่า 3,200 บาท และคำนวณ VAT ขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วเป็น 224 บาท ยอดสุทธิก็จะเท่ากับ 3,424 บาทนะครับ เป็นการบันทึกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกด F10 บันทึกนะครับ ก็จะขึ้นหน้าการลงบัญชีอัตโนมัติขึ้นมานะครับ ลงบัญชีที่ voucher เลขที่ SD 590100001 นะครับ ณ วันที่ 2 มกราคม 2559 ตรงที่กรอบสีเทานี้นะครับ ก็จะเป็นเลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 นะครับ ตามที่โจทย์ได้กำหนด ตามที่รายการค้าได้กำหนดไว้นะครับ อันนี้ ทางด้านนี้ก็จะเป็นรูปแบบการลงบันทึกบัญชีที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็จะเดบิตลูกหนี้การค้า เครดิตขายเชื่อ และเครดิตภาษีขายนะครับ จะเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ F10 บันทึกได้เลยครับ อันนี้จะเป็นการพิมพ์รายงานขึ้นมาให้เราทราบนะครับ แต่เราจะไม่พิมพ์ให้ดูนะครับ ก็กด no ได้เลย เป็นการบันทึกบัญชีรายการวันที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกด Escape ออกเพื่อจะไปบันทึกบัญชีรายการถัดๆไปนะครับ Escape ออก รายการวันที่ 2 ก็จะบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ